เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเดจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 4 คู่นะครับ โอ้โห เพลย์ออฟปีนี้เนี่ยสนุกกันตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับ เลือกทำไม่ถูกเลยจริงๆ แต่ก่อนจะเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้นะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเรา 2 คนด้วยครับ รวมไปถึงกด sub ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามพวกเรา ทางการกดไลค์กด sub เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆนะครับสำหรับยูทูบเบอร์เรามาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยดีกว่าครับ ทีมอันดับ 8 นะครับ Washington Wizards เดินทางไปเยือนทีมอันดับ1 Philadelphia 76ers ครับ
การเจอกันในเพลย์ออฟของทั้งคู่ถือว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 1986 เรียกว่าผ่านมากว่า 35 ปีแล้วถึงจะมาเจอกันอีกครั้งค่ะ กว่า Washington Wizards เนี่ย โอ้โห จะต่อสู้นะคะ ตะเกียกตะกายเข้าสู่เพลย์ออฟได้ค่ะ และสำหรับเกมวันนี้เขาพร้อมมาก เปิดเกมมาค่ะ เป็น Philadelphia 76ers ที่ทำได้ดีกว่าถึงแม้ว่าโจเอล เอมบีดเนี่ยจะมีผลงานที่ไม่ค่อยร้อนแรง แล้วก็เจอปัญหาการฟาวล์แต่พวกเขาก็ได้โทไบอัสแฮร์ริสที่วันนี้ระเบิดฟอร์มแสดงให้แฟนๆได้เห็นว่าสัญญาของเขาเนี่ยกว่า 180 ล้านเหรียญมันคุ้มแค่ไหน ในช่วงครึ่งแรกค่ะ กดไปคนเดียวกว่า 28 แต้มในขณะที่ Sixers ทั้งทีมเนี่ยทำได้ 27 แต้มเท่านั้น หันไปดูทางฝั่งของ Washington Wizards กันบ้างค่ะ แม้จะถูกนำไปก่อนแต่พวกเขาเนี่ยก็ค่อยๆ กลับสู่เกม ได้โรบินโลเปส แล้วก็อเล็กซ์เลนค่ะในช่วงครึ่งแรกทำได้ดีมากในการต่อกรกับโจเอลเอมบีค่ะ ชนกับโจเอลเอมบีได้ดีค่ะ แล้วก็เก็บแต้มใต้แป้นแล้วก็ rebound แบรดลีย์บิลแล้วก็รัสเซล westbrook วันนี้ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีในขณะที่เดวิสเบอร์ทานก็มีการยิง 3 คะแนนที่โอเค เลยทำให้วอชิงตัน wizards เนี่ยกลับขึ้นมานำก่อนจบครึ่งแรกพอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะซิกเซอร์เนี่ยก็เน้นเกมรับมากขึ้นแต่ละแต้มของแบรดลีย์บิลที่ได้มาเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ แต่เขาก็ทำได้ดีโจเอลเอมบีค่ะแผลงฤทธิ์ค่ะ ร่วมกับเซธเคอรีแล้วก็แดนนี่กรีนที่วันนี้ยิง 3 คะแนนทำงานโจเอลเอมบีในวันนี้ค่ะเก็บฟาวล์ได้รัวๆแถมยังยิงระยะกลางได้อีกด้วยโชคดีนะคะเนี่ยที่ 3 คะแนนไม่ทำงานเบนซิมมอนส์ค่ะถึงแม้ว่าแต้มเนี่ยจะไม่เดิน แต่เขาก็มีการ rebound ที่ดีและสร้าง play ให้กับเพื่อนค่ะ รวมไปถึงเกมรับที่คึกตลอดทั้งเกมซิกเซอร์เนี่ยสามารถกลับขึ้นมานำแล้วก็ครองเกมพอเข้าสู่ quarter ที่ 4 ทั้งแบรดลีย์บิลและ westbrook เนี่ยพลาดเยอะมาก turnover เยอะแต่เราก็ต้องชื่นชมเกมรับของ Sixers ด้วยนะคะ เลยทำให้วอชิงตัน wizards เนี่ยแพ้ไปในเกมนี้และผลงานของผู้เล่นในทีมวอชิงตัน wizards ได้รัสเซล westbrook 16 แต้ม 5 rebound 14 assist เขาจะต้องดีกว่านี้ค่ะ โดยเฉพาะระวังเรื่องการ turnover แบรดลีย์บิล 33 แต้ม 10 rebound 6 assist ระยะกลางและการข้ามทำแต้มเนี่ยทำได้ดีค่ะ เหลือ 3 คะแนนฟิลาเดลเฟีย 76ers ได้โทไบอัสแฮร์ริส 37 แต้ม 6 rebound ผลงานดีต่อเนื่องมากๆ โจเอล เอมบีด 30 แต้ม 6 rebound ครึ่งแรกเนี่ยเจอปัญหาการฟาวล์แต่ครึ่งหลังอย่างโหด จบเกมฟิลาเดลเฟีย 76ers เอาชนะวอชิงตัน wizards 125-118 ขึ้นนำซีรีส์ 1-0
สำหรับ Washington Wizards ในเกมวันนี้นะครับส่วนตัวแอดมินเนี่ยมองคิดว่าเกมของพวกเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆแล้วนะครับเพียงแต่พวกเขาต้องใส่ใจรายละเอียดในการเล่นมากกว่านี้ครับโดยเฉพาะเรื่องการ Turnover Bradley Beal กับ Russell Westbrook 2 คนนี้เนี่ยวันนี้ทำ Turnover รวมกันนะครับคนละ 6 รวมกันเป็น 12 ครั้ง จากทั้งทีมเนี่ยทำทั้งหมด 15 ครั้ง มันมากเกินไปจริงๆครับทั้งทีมของ Philadelphia 76ers เนี่ย Turnover 11 ครั้ง นั่นหมายความว่า Russell Westbrook กับ Bradley Beal 2 คนเนี่ยทำ Turnover รวมกันมากกว่า Sixers ทั้งทีมครับแล้วด้วยความที่2 สตาร์ของทีมเนี่ยนะครับมีการ Turnover มากขนาดนี้เนี่ยผลของเกมมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับการ Turnover เนี่ยน้องๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับมันมีอะไรบ้างมันมีหลายอย่างมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง traveling การเหยียบเส้นออกการยิงไม่ทัน shot clock ยิงไม่ทันหมดเวลาก่อนทำการแข่งขันเนี่ยนะครับหรือจะเป็นการส่งพลาดโดนทีมตรงข้ามขโมยหรือจะเป็นการบุกเข้าไปแล้วก็ไปชนเขาเป็นฟาวล์เกมบุกลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นการ turnover ทั้งสิ้น ในส่วนของ Russell Westbrook ครับในเกมวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมการแข่งขันเนี่ยอาจจะรู้สึกคล้ายๆกับแอดมินนะครับว่าเกมในวันนี้เนี่ยเหมือน Russell Westbrook ไม่ค่อยโฟกัสเท่าที่ควรเลยครับความคุ้มคลั่งความบ้าคลั่งความทุ่มเทในเกมเนี่ยดูแผ่วลงไปหากเทียบกับเกมก่อนๆหน้านี้ แล้วก็ไม่ใช่แค่การ run play อย่างเดียวนะครับการตัดสินใจเลือกการทำแต้มจังหวะในการทำแต้มของตัวเขาหลายต่อหลายครั้งในเกมวันนี้เนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 2 ยิง 3 คะแนนอะไร หรือว่าจังหวะจะเป็นการข้ามยิงระยะกลางเนี่ยหลายต่อหลายครั้งครับทางบ้านเขาเนี่ยจะเรียกว่า shot selection ในเกมวันนี้เนี่ยรัสเซลเวสต์บรูคทำไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับรัสเซลเวสต์บรูคในฐานะห้องเครื่องของทีมเนี่ยครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาไม่สามารถทำ triple double ได้ก็ตาม แต่การมีส่วนร่วมกับเกมการ run play run แผนต่างๆเนี่ยเขาต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับทำให้เกมของคนอื่นๆในทีมโดยเฉพาะแบรดลีย์บิลเนี่ยต้องเล่นง่ายกว่านี้ครับนี่คือส่วนของรัสเซลเวสต์บรูคที่จะต้องแก้ไขในเกมถัดๆไปครับสิ่งที่ทาง Washington Wizards ทำได้ดีในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนั่นคือการป้องกันใต้แป้นครับการเบรกการเล่นของโจเอมบีดการเอาฟาวล์ใส่โจเอมบีดได้ครับการเล่นร่วมกันของโรบินโรเปสนะครับกับอเล็กซ์เลนเนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยถือว่าทำได้ดี แต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเกมของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเจอโจเอมบีดเนี่ยโอ้โหบดบี้ขยี้สุดๆเลยจริงๆ แล้วพอเจอโจเอมบีดเนี่ยนะครับเก็บฟาวล์รัวๆเนี่ยทาง Washington Wizards ไม่สามารถเอาคืนได้ นอกจากการ turnover แล้วเนี่ยการได้ฟาวล์ของ Washington Wizards ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆครับพวกเขาได้ฟาวล์ทั้งหมด 15 ครั้งนะครับในขณะที่ทาง Sixers เนี่ยได้ทั้งหมด
ค่ะ
33 ครั้งความแตกต่างเนี่ยมหาศาลมากๆ แม้ว่าทาง Sixers ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยการยิงลูกโทษเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีมากก็ตามนะครับแต่โจเอมบีดคนเดียวนะครับวันนี้เนี่ยได้ฟาวล์ถึง
อืม
13 ครั้งได้ยิงลูกโทษถึง 13 ครั้งในขณะที่ Washington Wizards ทั้งทีมเนี่ยได้ยิงทั้งหมด 15 ครั้งเท่านั้นเอง ในจุดนี้เนี่ยคือความแตกต่าง เป็นความแตกต่างที่ทางทีม
อืม
Washington Wizards จะต้องรีบแก้ไขครับเกมหน้าเนี่ยครับทางสกอตต์บรูคโค้ชของ Washington Wizards เนี่ยจะต้องหาแผนสร้าง play ให้ต่างๆเนี่ยให้ Bradley Beal เนี่ยมีโอกาสในการทำแต้มง่ายมากกว่านี้ครับในเกมวันนี้
อืม
Bradley Beal เนี่ยเหนื่อยมากๆนะครับการทำแต้มของเขาเนี่ยแต่ละ
อืม
play ยากๆทั้งนั้นเลย ในเกมวันนี้เนี่ยได้ความสามารถเฉพาะตัว ล้วนๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะในการยิงต่างๆ เพราะว่าแผนในการเล่นของ Washington Wizards ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร แต่ว่า Bradley Beal เนี่ยแม้ว่าในช่วงครึ่งแรกอาจจะไม่ร้อนแรงมากก็ตามครับแต่เขาก็ยังคงแสดงศักยภาพนะครับว่าทำไมเขาถือว่าเป็นราชาในการทำแต้มฝั่งตะวันออกนะครับเขาเป็นรองแค่สเตฟเฟนเคอรีคนเดียวในฤดูกาลนี้
อือฮึ ค่ะ อืม
เรามาติดตามชมกันต่อครับว่าในเกมหน้าเนี่ย Washington Wizards จะมีโอกาสปล้นชัยชนะออกไปจากบ้าน Sixers ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอชมกันครับ ในส่วนของ Philadelphia 76ers ในเกมวันนี้ครับ ยังไงก็ต้องชื่นชมแล้วก็ยกย่องผลงานของโทเบียสแฮร์ริสจริงๆครับ
อะฮะ
ในช่วงครึ่งแรกนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่โจเอมบีเนี่ยเขาเจอปัญหาการฟาวล์3ครั้งแล้วต้องออกไปนั่งพักยาว ทีม Sixers ได้การแบกการทำแต้มจากโทเบียสแฮร์ริสแบบเต็มๆเลยครับ วันนี้เนี่ยผู้เล่นฝั่งตรงข้าม Washington Wizards เนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ โดยเฉพาะรุยฮาชิมุระรุยฮาชิมุระเนี่ยดูเห็นชัดเจนเลยว่าช้ากว่าโทเบียสแฮร์ริสอยู่ก้าวหนึ่งเสมอไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการหมุนพลิกยิง fadeaway ลุยเข้าไปวางลุยเข้าไป floater ต่างๆเนี่ยวันนี้โทเบียสแฮร์ริสทำได้อย่างเหลือเชื่อมากๆครับวันนี้เขาแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากช่วงครึ่งฤดูกาลแรกจบไปเนี่ยเขาบอกเสมอเลยเขาพูดกับสื่อเขาพูดกับแฟนๆบอกสัมภาษณ์ทุกครั้งเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวของเขาเนี่ยคือระดับการเล่นเนี่ยคือ
อะฮะ
all star ชัดๆแต่เขาไม่ติดเขาเซ็งมากๆและตลอดเวลาครับในช่วงครึ่งฤดูกาลโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้เลยดีกว่าทั้งฤดูกาลเลยผลงานของโทเบียสแฮร์ริสเนี่ยถือว่าดีจริงๆดีสม่ำเสมอด้วยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าการที่เขาได้โค้ชอย่างด็อกริเวอร์เข้ามาร่วมทีมหรือเปล่าเพราะว่าด็อกริเวอร์เนี่ยนะครับย้อนกลับไปในสมัยที่อยู่กับ
อืม ค่ะ
LA Clippers เนี่ยโทเบียสแฮร์ริสก็มีผลงานที่ดีมากๆอาจจะเป็นเพราะว่าโค้ชด็อกริเวอร์เนี่ยเขารู้ว่าจะใช้งานโทเบียสแฮร์ริสแบบไหนแล้วโทเบียสแฮร์ริสจะสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้ในเกมซึ่งเขาทำได้ดีจริงๆนะครับโอ้โหกดรัวๆเลยแทบจะไม่พลาดเลยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยยิงไป19ลงไปถึง12จบเกมทั้งหมดวันนี้กดไป37แต้มเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่น
อืม
NBA Playoff ของตัวเขาเองเลยครับเท่านั้นยังไม่พอครับเขากลายเป็นคนที่2นะครับต่อจากอเลนไอวาสันครับที่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยสามารถกดระดับอย่างน้อย28แต้มครับครั้งสุดท้ายที่ไอวาสันทำได้คือปี
ค่ะ
1997 หลังจากวันนั้นก็มาเป็นวันนี้ครับโทเบียสแฮร์ริสสามารถทำได้ครับในครึ่งเวลาเดียวเนี่ยกดไปถึง28แต้มแล้วก็ไม่ใช่แค่โทเบียสแฮร์ริสคนเดียวนะครับคนอื่นๆในทีมเนี่ยก็ก้าวขึ้นมาช่วยกับโจเอมบิดในช่วงที่เขาเจอปัญหาการฟาวล์ครับเซธเคอรีครับกับแดนนี่กรีนวันนี้ทั้ง2คนเนี่ยสามารถยิง3คะแนนช่วยทีมได้อย่างที่ต้องการเลยนะครับประกอบกับแม้ว่าเบนซิมอนจะทำแต้มไม่ได้ไหลลื่นมากก็ตามแต่การ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
rebound 15 ครั้งการ assist 15 ครั้งของเบนซิมอนส์เนี่ยนะครับถือว่ามีค่ามากๆให้กับ Sixers และสุดท้ายครับในช่วงครึ่งหลังครับโจเอมบิดก็กลับมาเขาไม่เจอปัญหาการฟาวล์แล้วครับแล้วเป็นยังไงโอ้โหช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีแค่9แต้มแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับกดไปอีก21แต้มถ้าเกิดเข้าไปปักวงในได้เนี่ยไม่ได้ฟาวล์ก็ได้แต้มจริงๆนะครับตอนนี้โจเอมบิดนี่คือเอาไม่อยู่จริงๆตัวใหญ่คล่องมีการยิงที่ดีมี
มากๆเลยค่ะ อืม
footwork ที่ดีเรียกว่าครบเครื่องมากๆสำหรับเซนเตอร์ในฝั่งตะวันออกเขาคืออันดับหนึ่งจริงๆครับพอดูการเล่นของ Sixers ในเกมวันนี้ครับเหมือนเป็นการบอกอ้อมๆนะครับทาง
ค่ะ
Brooklyn Nets ว่าทีมของพวกเขาเนี่ยก็มี Big Three เหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ
จะเจอกับ KD ไค รีเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยเขาก็ไม่กลัว ในเกมวันนี้เนี่ยทั้ง 3 คนเนี่ยทดแทนกันได้หมดเลยนะครับในยามที่โจเอมบีดเนี่ยเจอปัญหาการฟาวล์โทเบียสแฮร์ริสก้าวขึ้นมาทำแต้ม การทำแต้มของเบนซิมอนไม่ดีไม่เป็นไรครับเกมไหลลื่นเพราะตัวเขาทั้ง
อือฮึ
rebound ทั้งเปิดเกมเร็วมีการ assist ที่ดีเกมของซิกเซอร์เนี่ยไหลลื่นไปหมด วงนอกก็มีครบไม่ได้กลัวบรุกลินเนสเลย แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยครับทั้งบรุกลินเนสเองเนี่ยก็ต้องฝ่าฟันอีกเยอะครับเช่นเดียวกันทางซิกเซอร์ก็เช่นเดียวกันงานของเขาเนี่ยเพิ่งเริ่มในการแข่งขัน
ค่ะ
NBA Playoff นะครับแต่ละทีมเนี่ยต้องชนะทั้งหมด 16 เกมนะครับจะเป็นแชมป์
ค่ะ
NBA วันนี้เขาทำไปได้แล้วครับ 1 เกมยังเหลืออีก 15 เกมนะครับเรามาดูกันว่า Sixers จะทำได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆครับในเกมวันนี้แฟนๆเนี่ย 11,160 คนเนี่ยมีความสุขแน่นอนเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีผลงานที่ดีสามารถเอาชนะ
อะฮะ
Washington Wizards ไปได้ก่อนขึ้นนำซีรีส์1-0 นะครับสำหรับเกมหน้าครับเป็นเช้าวันพฤหัส 6 โมงนะครับเดี๋ยวเรามารอชมกันเกม 2 ดูซิว่า Sixers จะป้องกันเกมในบ้านได้หรือเปล่า
อืม
เราไปต่อกันที่คู่ที่ทุกคนรอคอยครับทีมอันดับ 7 LA Lakers เดินทางไปเยือนทีมอันดับ 2 Phoenix Suns ครับ
ครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่เจอกันในเพลย์ออฟนั่นก็คือนัดชิงสายปี 2010 และก็ถือว่าเป็นปีสุดท้ายที่เฟนิกซ์ซันเนี่ยสามารถผ่านเข้าสู่เพลย์ออฟมาจนถึงวันนี้ค่ะผ่านไปกว่า 11 ปีเลยนะคะ กว่าที่ทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยผู้เล่นของเฟนิกซ์ซันหลายๆคนเลยค่ะเพลย์ออฟนี้คือเพลย์ออฟครั้งแรกในชีวิตของเขารวมไปถึงเดวินบุ๊กเกอร์แล้วก็เดอังเดรเอตันแต่พอเปิดเกมมาสิคะโอ้โหทั้งคู่ค่ะทั้งเดวินบุ๊กเกอร์แล้วก็เดอังเดรเอตันเนี่ยแสดงผลงานระเบิดฟอร์มค่ะเล่นเหมือนไม่ใช่เพลย์ออฟครั้งแรกไม่มีความกดดันเดวินบุ๊กเกอร์ค่ะยิงเอายิงเอาทั้ง 2 และ 3 คะแนนข้ามเข้าไปทำแต้มเก็บฟาวล์วันนี้ครบเครื่องมากๆเดอังเดรเอตันค่ะวันนี้เขาแสดงให้เห็นเลยว่าเขาคือผู้เล่นตัวใหญ่ big man ที่ดีที่สุดในเกมเหนือกว่าแอนโทนีเดวิสแบบแฟนๆ LA Lakers เนี่ยรับไม่ได้ค่ะทั้งการเก็บแต้มใต้แป้นการ rebound วันนี้แทบจะไม่พลาดเลยทำให้เกมของ Phoenix Suns เสียดีกว่า LA Lakers และก็ออกนำไปก่อนหันมาดูทางฝั่งของ LA Lakers กันบ้างค่ะที่ทั้ง lebron เจมส์แล้วก็แอนโทนีเดวิสเนี่ยผลงานไม่ดีโดยเฉพาะแอนโทนีเดวิสค่ะวันนี้ยิงซี้ซั้วมากไม่ว่าจะเป็นทั้งการยิง 2 แล้วก็ 3 คะแนนค่ะโดนดิอังเดรเอตันเนี่ยข่มไปหมดเลย lebron เจมส์ค่ะวันนี้ก็ดูหนืดๆเร่งเครื่องไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเขาด้วยหรือเปล่าสำหรับอังเดรดรามอนก็เช่นเคยเลยค่ะปัญหาเดิมๆเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีส่วนร่วมกับเกมบุกสักเท่าไหร่แต่ว่าในช่วง quarter ที่2ค่ะแฟนๆของ Phoenix Suns เนี่ยก็ใจหายนะคะเพราะว่า Chris Paul เนี่ยค่ะชนกับเพื่อนในทีมค่ะแล้วก็มีอาการเจ็บไหล่ต้องออกจากการแข่งขันแต่ก็โชคดีค่ะที่สามารถกลับเข้าสู่การแข่งขันได้ในช่วงครึ่งหลังในเกมก็ยังคงทรงๆค่ะและก็เป็น LA Lakers ที่พลังในการเล่นเกมบุกเนี่ยไม่มีเลยจริงๆค่ะคูสมาวันนี้หายไปจากเกมค่ะ KCP ยิง 3 คะแนนบอร์ด lebron เจมส์กับแอนโทนีเดวิสก็ไม่ค่อยร้อนแรงแต่เกมเนี่ยก็เริ่มรุนแรงขึ้นในช่วงต้น quarter ที่ 4 ค่ะ Chris Paul เนี่ยมีการไปตอดแขนของ lebron เจมส์ภาพนี้นะคะมิเน่มันเหมือนภาพจำของมินตูนเลยค่ะเหมือนเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วไม่รู้เป็นเพื่อนกันอย่างไรนะคะดีนะคะเนี่ยที่ lebron เจมส์ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรมากมายค่ะแต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยอเล็กซ์คารูโซค่ะก็มีปัญหากับแคเมรอนเพนนะคะมีปากมีเสียงกันค่ะแล้วก็มอนเทรสแฮโรเนี่ยก็มาจากไหนไม่รู้มาจอยกับเขาด้วยและก็เป็นแคเมรอนเพนค่ะที่โดนไล่ออกไปจากการแข่งขันแต่ว่าเกมของซันส์เนี่ยก็ยังคงดีกว่าทั้งวงในแล้วก็วงนอกและสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นเฟนิกซ์ซันส์ที่คว้าชัยชนะไปได้ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมค่ะผลงานของผู้เล่นในทีม LA Lakers ได้ lebron เจมส์ 18 แต้ม 7 rebound 10 assist เป็น double double ค่ะ พยายามทุกอย่างแล้วแอนโทนีเดวิส 13 แต้ม 7 rebound 2 assist แต่เปอร์เซ็นต์การยิงในแค่ 31.2 เท่านั้น Phoenix Suns ได้เดวินบุ๊กเกอร์ 34 แต้ม 7 rebound 8 assist ยอดมากๆค่ะวันนี้สำหรับเพลย์ออฟแรกในชีวิตดิอังเดรเอตันเนี่ย 21 แต้ม 16 rebound ยิง 90.9%นี่ก็เพลย์ออฟเกมแรกเช่นกันไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ จบเกม Phoenix Suns เอาชนะ LA Lakers ไปได้ 99-90 ขึ้นนำซีรีส์ก่อน 1-0
สำหรับ LA Lakers ในเกมวันนี้ครับเชื่อว่าแฟนๆที่ชมเกมการแข่งขันแล้วเนี่ยเชื่อว่าต้องเครียดแน่นอน เพราะว่าทรงเกมของพวกเขาเนี่ยไม่ดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นวงในเกมรุกเกมรับวงนอกทุกอย่างดูแย่ไปหมดเลย โดยเฉพาะแอนโทนีเดวิสหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยเขาก็รู้ตัวนะครับว่าผลงานของเขาเนี่ยแย่จริงๆ เขาบอกเลยว่าในเกมวันนี้เนี่ยความพ่ายแพ้ทุกอย่างเนี่ยให้เอามาลงที่เขาให้มาโทษเขาได้หมดเลย เพราะว่าการยิงของเขาเนี่ยมันแย่มากๆ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยอังเดรดรามอนเนี่ยก็ยังคงเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่แทบจะไม่มีส่วนร่วมในการเล่นเกมบุกไม่มีผลอะไรกับทีม LA Lakers มากมายแฟรงค์โวเกิลเนี่ยก็ต้องขยับออกไปเบรกก่อน แล้วก็เอาแอนโทนีเดวิสเนี่ยขึ้นมาเป็นตำแหน่ง 5 หรือว่าตำแหน่งเซนเตอร์นี่แหละพอขยับขึ้นมาเป็นตำแหน่ง 5 ตำแหน่งเซนเตอร์ปุ๊บเนี่ยก็ต้องชนกับดีอังเดรเอตันในเกมวันนี้เนี่ยตัวเลขวิเคราะห์เชิงลึกเนี่ยออกมาบอกแล้วนะครับในยามที่เขาชนกับดีอังเดรเอตันเนี่ยยิงทั้งหมด 11 ครั้งเนี่ยลงแค่ 3 ครั้งนะครับมีแค่ 7 แต้มเบ็ดเสร็จจบเกมเนี่ยแอนโทนีเดวิสมีแค่ 13 แต้มถือว่าเป็นแต้มที่เทียบเท่ากับการทำแต้มที่ต่ำที่สุดในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขาเลย ผลงานของแอนโทนีเดวิสในฤดูกาลนี้เนี่ยช่างแตกต่างกันในฤดูกาลที่ผ่านมามากๆครับมันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไม LA Lakers ในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ค่อยร้อนแรง นอกจากปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของตัวเขาเองตัวของ lebron เจมส์การเล่นต่างๆของทีมเนี่ยไม่ค่อยไหลลื่นจริงๆนะครับหันไปมองในส่วนของ lebron เจมส์ครับก่อนหน้านี้เนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆแฟนๆบาสหลายต่อหลายคนเนี่ยจะเห็นข่าวว่า lebron เจมส์เนี่ยอาจจะโดนลงโทษเข้าสู่โควิด -19 โปรโตคอลเพราะว่าเขาไปร่วมงานโปรโมทเปิดตัวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้อหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็เป็นผู้ร่วมลงทุนอยู่ด้วย แต่หลังจากที่มีการพูดคุยกันนะครับมีการอธิบายกันแล้วเนี่ยทาง NBA เนี่ยก็ไม่ได้เอา lebron เจมส์เข้าสู่โควิด -19 โปรโตคอลครับในจุดนี้เนี่ยก็แล้วแต่จะคิดนะครับบางส่วนนี่ก็คิดว่าทาง NBA เนี่ยไม่กล้าหรอกที่จะลงโทษให้ lebron เจมส์ไปอยู่โควิด -19 โปรโตคอลไม่อย่างนั้นเนี่ยแฟนๆ LA Lakers รวมไปถึงเรตติ้งของพวกเขาเนี่ยแย่แน่นอน นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ก็อาจจะเป็นความจริงก็เป็นไปได้
ค่ะ ไม่รู้ถ้าเกิดขาด lebron เจมส์ไปจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงกันเนี่ย
โอ้จบแน่นอนครับ จบแน่นอนเพราะว่า 10-14 วันนะครับ ถ้าเกิดเข้าสู่โควิด -19 โปรโตคอลเป็นการเฝ้าระวังเนี่ย พอพูดถึง lebron เจมส์ครับ ในเกมวันนี้เนี่ยทรงการเล่นของเขาเนี่ยเหมือนเร่งไม่ค่อยขึ้น การยิงการข้ามทุกอย่างเนี่ยมันดูพลังของเขาเนี่ยมันหายไปเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพร่างกายอาจจะไม่ค่อย 100%ก็ตามเนี่ย แต่มันมีอยู่จุดหนึ่งครับ จังหวะ quarter ที่4เนี่ยแหละครับ ในช่วงต้น quarter ที่ 4 จังหวะที่เขากำลังยิงลูกโทษเนี่ย แล้วเจอ chris paul เนี่ยเข้าไปตอดบริเวณแขนซ้ายเนี่ยเหมือนจังหวะดึงแบบนี้เนี่ย โชคดีนะครับที่ lebron เจมส์เนี่ยไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เราเห็น chris paul เนี่ยเข้ามาทำแบบนี้ไม่มาดึงแขน lebron เจมส์ลักษณะแบบนี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่เข้าใจจริงๆครับว่าทำไม chris paul ถึงต้องทำแบบนี้ ทั้งๆที่ 2 คนนี้เนี่ยก็มีความสนิทมีความใกล้ชิดกันมากเป็นเพื่อนนอกสนามเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันเลยจริงๆ ถ้าเกิดเขาเจ็บไปเนี่ยแย่เลยนะครับแฟนๆ LA Lakers นี่คือจบเลย ยังดีที่lebron เจมส์เนี่ยออกไปนั่งข้างสนามแล้วก็มีเทรนเนอร์เนี่ยเข้ามาโอ้โหโชกหน่อยแขนเป็นยังไงบ้างยังดียังเล่นต่อได้พอเห็นเกมวันนี้ของ LA Lakers ครับนอกจากจะบอกว่าแอนโทนีเดวิสกับlebron เจมส์จะต้องมีเกมที่ดีกว่านี้เนี่ยยังมีอีก 3 อย่างหลักๆเลยนะครับที่พวกเขาต้องรีบแก้ไขโดยเร่งด่วนเลยครับนั่นคือการเล่นเกมรับใส่เดวินบุ๊กเกอร์ครับในเกมวันนี้เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่า KCP หรือจะเป็นอเล็กซ์คารูโซเนี่ยทั้งสองคนนี้ถือว่ามีการเล่นเกมรับวงนอกที่ค่อนข้างดี แต่ว่าเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยรูปร่างของเขาไม่ได้เล็กนะครับความแข็งแกร่งต่างๆเนี่ยเขาสามารถข้ามเข้าไปโจมตีวงในก็ได้เคาะสร้างจังหวะยิงระยะกลางของตัวเองก็ได้เข้าไปโพสต์หมุนยิง fadeaway ทำได้ทุกอย่างเลยครับสำหรับเดวินบุ๊กเกอร์พอสลับตัวประกบไปครับเป็นคาคูสมาเป็นเวสลีย์แมทธิวแบบนี้เนี่ยก็ช้ากว่าเดวินบุ๊กเกอร์แบบเห็นได้ชัดเลย
เอาไม่อยู่จริงๆค่ะ
เอาไม่อยู่เลยครับเพราะทางทีม LA Lakers เนี่ยพยายามปรับแก้ครับลอง double team ใส่เดวินบุ๊กเกอร์เป็นบางจังหวะเดวินบุ๊กเกอร์ก็ฉลาดอีกครับเล่นเก่งมากๆคือเขารู้เลยว่าคนนี้มาประกบปุ๊บเนี่ยเพื่อนของเขาตำแหน่งนี้จะต้องว่างเขาก็ดีดไปให้เพื่อนเพื่อนก็เล่นง่ายขึ้น เหล่านี้นี่คือความปวดหัวของ LA Lakers ในการเล่นเกมรับใส่เดวินบุ๊กเกอร์ซึ่งเป็นการบ้านข้อใหญ่เลยสำหรับแฟรงค์โวเกิลในการปรับแก้ในการต่อสู้เกมหน้า ส่วนที่ 2 ครับข้อที่ 2 ที่ต้องรีบปรับแก้นั่นคือการเล่นเกมรับใส่เดียงเดรเอตันเช่นเดียวกัน เพราะว่าในเกมวันนี้เนี่ยอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยครับว่าเดียงเดรเอตันนี่คือ big man ที่ดีที่สุดในสนามการแข่งขันในเกมวันนี้ครับไม่ใช่แอนโทนีเดวิสไม่ใช่มอนเทรสแฮโรแล้วก็ไม่ใช่อังเดรดรามอนทั้ง 3 คนนี้เป็นรองเดียงเดรเอตันแบบชัดเจนมากๆ แม้ว่าประสบการณ์ในการเล่นจะเหนือกว่าก็ตามอังเดรดรามอนมอนเทรสแฮโรเนี่ยต้องปะทะต้องป้องกันการ rebound เกมบุกของเดียงเดรเอตันให้จงได้ครับในเกมวันนี้เนี่ยเอตันคนเดียวเนี่ย rebound เกมบุกใส่ LA Lakers ถึง 8 ครั้งนะครับ 8 ครั้งนี่ถือว่าเยอะมากๆ ในส่วนของแอนโทนีเดวิสเนี่ยเขาต้องใช้ความคล่องเขาต้องใช้จังหวะในการยิงระยะกลางที่ดีของตัวเขาเองเนี่ยทำลายเกมของเดียงเดรเอตันให้จงได้ เหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ทางทีมเนี่ยต้องแก้ไขโดยเร่งด่วนเลยครับและสุดท้ายครับในภาพรวมทั้งหมด LA Lakers ต้องการการทำแต้มที่ดีกว่านี้มากๆครับไม่ว่าจะเป็นวงในวงนอกระยะกลางทุกอย่างต้องดีกว่านี้ ในเกมวันนี้เนี่ยเหมือนพลังเกมบุกของ LA Lakers ไม่ดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการไถเข้าไปเอาฟาวล์การคือทุกอย่างวันนี้เนี่ยสมควรเป็นผู้แพ้จริงๆ พอพูดถึงการยิง 3 คะแนนครับ KCP เนี่ยต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับวันนี้เนี่ยยิงลงไปลูกเดียวเองครับยิงไป 7ครั้ง
ตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลยค่ะพี่เด้
ไม่ได้ครับเหลืออีกหนึ่งคนนั่นคือเบนแม็กเรมอร์เขายังไม่มีโอกาสลงสนามทำการแข่งขันเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีอุบัติเหตุรถชน แต่ว่าไม่ได้รับการบาดเจ็บอะไร พร้อมลงทำการแข่งขัน แต่ดูแล้วแฟรงค์วอลเกอร์เนี่ยยังไม่พร้อมจะใช้งานจุดไหนเลยยังมองไม่ออกเลย เราก็ต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าทางโค้ชแฟรงค์วอลเกอร์เนี่ยเขาจะแก้เกมยังไง คนนี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนในฤดูกาลที่ผ่านมาว่ามีการปรับแก้เกมได้ดีมากๆ แต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยยังมองไม่ออกเลยจะปรับแก้ยังไงกันต่อไปกว่าจะไปถึงแชมป์ได้เนี่ยเหนื่อยแน่นอนครับ เรามารอชมกันต่อนะครับสำหรับเกมหน้า หันไปมองในส่วนของ Phoenix Suns ในเกมวันนี้ครับต้องชื่นชมผลงานการเล่น Playoff ครั้งแรกในชีวิตนะครับของ Deandre Ayton แล้วก็เดวินบูเกอร์ในส่วนของเดวินบูเกอร์ครับในเกมวันนี้เนี่ยเขาแสดงศักยภาพในการทำแต้มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลุยการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนน จังหวะที่เกมทีมต้องการเนี่ยเขาทำได้หมดเลยเรียกว่าวันนี้เนี่ยเล่นเอา LA Lakers เนี่ยปวดหัวไปเลยครับวันนี้เขากดไปทั้งหมด 34 แต้มนะครับกลายเป็นผู้เล่นคนแรกแล้วก็คนเดียวในประวัติศาสตร์ของ Phoenix Suns ครับที่ลงสนามทำการแข่งขันใน NBA Playoff เกมแรกในชีวิตของตัวเองนะครับทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมแล้วครับไม่เคยมีใครครับของ Phoenix Suns ที่ลงเกมแรกใน Playoff และเปิดตัวได้แรงขนาดนี้โอ้โหครบเครื่องมากๆสำหรับเดวินบูเกอร์พลังในการเล่นเกมบุกเนี่ยร้อนแรงจริงๆหันไปมองอีกคนหนึ่งครับนั่นคือเดรียงเดเอตันวันนี้เนี่ยก็ทำครบเครื่องมากๆไม่ว่าจะเป็นการ follow ใต้แป้นยิงจับลูกบาสยัดลงไปหรือจะเป็นจังหวะเก็บแต้มใต้แป้นระยะปกติของตัวเขาเนี่ยนะครับทำได้ดีหมดวันนี้นี่กดไป 21 แต้มกับ 16 rebound นะครับการยิง field goal เนี่ย 90.9% สูงส่งเหลือเกินก็เลยทำให้เขากลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของ Phoenix Suns เช่นเดียวกันครับสำหรับการเปิดตัวเล่น Playoff เกมแรกในชีวิตแบบนี้ที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ 20 แต้มกับ 10 rebound ด้วยการยิง field goal 90% ไม่เคยมีมาก่อนของ Phoenix Suns เท่านั้นยังไม่พอครับเขากลายเป็นคนที่2นะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ในยามที่เจอกับ LA Lakers และสามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ 20 แต้ม 15 rebound ด้วยการยิง field goal 90% ขึ้นไปแบบนี้ในประวัติศาสตร์ใน LA Lakers ไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนครับมีเพียงคนเดียวที่ทำได้นั่นคือบิล รัสเซลครับใน NBA Finals ปี 1965 ครับเกม 2 บิล รัสเซลก็สามารถทำได้แบบนี้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับโอ้โหหลายสิบปีเหลือเกิน
นานมากเลยนะคะ
มาเป็นดีอังเดรเอตันใครจะเชื่อครับว่านี่คือเกมแรกในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขาทั้งตัวเขาแล้วก็เดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยวันนี้ต้องคารวะจริงๆผลงานยอดเยี่ยมมากๆสมควรแก่เป็นผู้ชนะหันไปมองผลงานของ Chris Paul ในเกมวันนี้ครับวันนี้เขาไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่ควรแต่การที่มี Chris Paul อยู่ในสนามเนี่ยยังไงก็มีค่ากับ Phoenix Suns แฟนๆในสนามรวมไปถึงแฟนๆทางบ้านที่เชียร์ Phoenix Suns อาจจะเครียดแวบนึงขึ้นมาเลยนะครับในช่วง quarter ที่2 Chris Paul เนี่ยเจ็บบาดเจ็บที่ไหล่ขึ้นมาครับลงไปนอนอยู่กับพื้นนานเหมือนกันเขามีการชนกับเพื่อนร่วมทีมครับนั่นคือแคมรอนจอห์นสันครับแล้วก็บาดเจ็บบริเวณไหล่ครับต้องออกจากการแข่งขันไปพักไปตรวจเช็คสภาพร่างกายในห้องพักนักกีฬาก่อนยังโชคดีนะครับที่เขาสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้และหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าอาการบาดเจ็บที่ไหล่ขวาของเขาเนี่ยไม่มีปัญหาเกมหน้าเขาลงแน่นอนนี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของแฟนๆ Phoenix Suns ครับที่มาจนถึงตอนนี้ได้เนี่ยก็ต้องยกย่องชื่นชมผลงานของ Chris Paul เนี่ยแหละครับไม่อย่างนั้นเนี่ย Phoenix Suns จะไม่มีผลงานร้อนแรงขนาดนี้แม้ว่าเดวินบุ๊กเกอร์กับดีอังเดรเอตันจะดีขนาดไหนก็ตามย้อนกลับไปเนี่ยครับแฟนๆน่ากังวลครับเพราะว่าในช่วง NBA Playoff เนี่ย Chris Paul เนี่ยเขาบาดเจ็บหลายต่อหลายครั้งครับและก็เลยทำให้ผลการแข่งขันใน Playoff ของทีมพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยดีย้อนกลับไปในปี 2015 ตอนที่อยู่กับ LA Clippers เนี่ยนั่นก็บาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังครับไม่สามารถทำการแข่งขันต่อไปได้ทีมก็ตกรอบไป 2016 ก็มือหักไม่สามารถทำการแข่งขันได้ทีมก็ตกรอบไป 2018 มาอยู่กับ Houston Rockets เกือบจะเอาชนะ Golden State Warriors ได้ ก็ดันมาบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังอีกครับ โชคดีนะครับในปี 2021 ครั้งนี้เนี่ยเขายังไม่เจอปัญหาบาดเจ็บรบกวนเลย แต่ฤดูกาลใน Playoff เนี่ยยังเหลืออีกเยอะมากๆนะครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อปัญหาการบาดเจ็บของ Chris Paul เนี่ยถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่น่ากังวล ในส่วนที่แอดมินตูนเล่าให้ฟังนะครับจังหวะที่มีปัญหามีปากเสียงกันในเกมการแข่งขันเนี่ยระหว่างแคมเมรอนเพนกับอเล็กซ์คารูโซจริงๆทั้งสองคนเนี่ยก่อนที่จะมีปากเสียงกันเนี่ยเขามีการชนอยู่กลางสนามครับแล้วก็เป็นจังหวะที่อเล็กซ์คารูโซเนี่ยเอาส่งบอลให้กับ lebron เจมส์ได้ฟาวล์ลงไป หลังจากที่เกมเบรกเนี่ยนะครับจังหวะที่ลูกตายเนี่ย แคมเมรอนเพนเนี่ยเขามีจังหวะชนใส่อเล็กซ์คารูโซร่วงลงไปอเล็กซ์คารูโซไม่พอใจครับขึ้นมาปัดบอลใส่แคมเมรอนเพนก็จับบล็อกบาร์แล้วก็โยนใส่อเล็กซ์คารูโซครับและสุดท้ายครับก็โดนฟาวล์เทคนิคไป แต่มันจะมีอีกหนึ่งคนครับนั่นคือมอนเทรสแฮโรพยายามเข้ามาวิ่งเข้ามาเหมือนมันจะเบรกเป็นแบบโอ้อย่ามีเรื่องกันเลยนะเพื่อนแต่ไม่ใช่ครับจังหวะที่เขาวิ่งเข้ามาเนี่ยเหมือนเข้ามาชนก่อนแล้วทำเป็นกอดโอ้โหเก๋ามากๆแต่เก๋ายังไงก็เจอภาพช้าครับกรรมการมองพอดูภาพช้าปุ๊บเนี่ยภาพช้ามันฟ้องพอก่อนที่จะมากอดเบรกไปเนี่ยโอ้โหชนสักแคมเมรอนเพนเนี่ยร่วงลงไปเลยสุดท้ายเนี่ยนะครับแคมเมรอนเพนโดนฟาวล์เทคนิค
ไม่นะดูแล้วมันชน ใช่ใช่ใช่
2 ครั้งไล่ออกจากเกมไปอเล็กซ์คารูโซกับมอนเทรสแฮโรโดนฟาวล์เทคนิคคนละครั้งครับก็ยังคงเล่นต่อไปได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเพื่อนๆอย่าลืมนะครับการฟาวล์เทคนิคเนี่ยนับสะสมต่อนะครับเขาจะตัดช่วงฤดูกาลปกติทิ้งออกไปไม่นับรวมกัน แต่ใน NBA Playoff เนี่ยฟาวล์เทคนิคครั้งที่ 7 เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยจะโดนห้ามทำการแข่งขันอัตโนมัติ 1 เกมทันทีนะครับตอนนี้ก็สะสมกันไปแล้วคนละ1แคมรอนเพนก็เป็น 2 ครับการแข่งขันใน Playoff เนี่ยยังเหลืออีกเยอะนะครับต้องระวังในจุดนี้ครับและสำหรับเกมหน้าของทั้งคู่นะครับเป็นเกม 2 เช้าวันพุธ 9 โมงครับมารอติดตามชมกันครับเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมหัวเลี้ยวหัวต่อของ LA Lakers มากๆ ถ้าโดนนำไปก่อน 2-0 เนี่ยเหนื่อยแน่นอนครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Atlanta Hawks เอาชนะ New York Knicks 107-105 Memphis Grizzlies เอาชนะ Utah Jazz 112-109 เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับ Playoff ในฤดูกาลนี้โอ้โห สนุกตั้งแต่เกมแรกเลยค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ และสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำค่ะ จะต้อง subscribe ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ recap สนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ